สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถักเสื้อลายที่สองกันนะคะ ลายที่สองเราจะถักเป็นลายพัดค่ะ เริ่มต้นเหมือนกันค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ผูกปมค่ะ ให้เป็นห่วงค่ะ หนึ่งค่ะ เข็มสอดเข้าไปค่ะ ดึงค่ะ เริ่มช่องแรกนะคะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอหนึ่งคอที่ที่โซ่แรกนะคะ หนึ่งหลักค่ะ นี่เป็นหนึ่งช่องค่ะ ช่องที่สองช่วงโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ พอหนึ่งคอนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องแรกค่ะ ที่โซ่แรกนะคะ หนึ่งครั้งค่ะ ค่ะ นี่ได้สองช่องแล้วค่ะ โซ่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ทั้งหมดนี่เราจะถักอยู่ ห้าสิบหกช่องนะคะ แบ่งออกเป็นดอก แขนนะคะ สามดอก ข้างละสามดอกสองข้างค่ะ ก็คือ สิบเอ็ด คูณสองนะคะ เป็นยี่สิบสองค่ะ แล้วก็ตัวค่ะ ตัว เราใช้ ตัวสี่ สี่ดอกนะคะ ข้างหน้าสี่ดอก ข้างหลังสี่ดอกนะคะ ก็คือสิบห้า สิบห้าช่องคูณสองนะคะ เป็นสามสิบค่ะ แล้วก็อีก อีก อีกสี่ก็คือเป็นตาเข็บ ที่แขนนะคะ สี่ช่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ทำจนครบ จนครบห้า ห้าสิบหกช่องนะคะ แล้วเราค่อยมาแบ่งช่องกันค่ะ ตามนี้เลยนะคะ